เด็กฮาร์พฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
อะไร โอ้โห วันนี้มาเป็นพ่อค้าขายไอติมเหรอเด็กครับ โอ้โห นี่นะเด็กครับ มีเซตเพลย์โดใช่ไหมครับ เพลย์โดไอติม เพลย์โดไอศกรีมนั่นเองใช่ไหม นี่เขาให้เครื่องทำไอติมมาด้วยนี่นะ โอ้โห นี่เครื่องทำไอติมของเด็กฮาร์พใช่ไหมครับ นี่ อันที่จริงแล้วเด็กฮาร์พซื้อมาเล่นกับน้องไหมครับ ใช่ใช่ที่จริงเราซื้อมาเล่นด้วยกันกับน้องด้วยแต่ว่า นี่เด็กหลับเด็กหลับเราก็เลยแอบเล่นก่อนซะเลย <laughs> นี่ที่เนี่ยเปิดร้านรอน้องเลยนะเนี่ย วันนี้จะทำไอติมอะไรครับผม
ไอติม คิด
คิดก่อน นี่มาเล่นทำไอติมเครื่องนี้ก่อน นี่มาทำเครื่องนี้ให้ดูก่อนเลยครับ
นี่มาให้
ใส่เพโดเข้าไปก่อน เสร็จแล้วล็อกเครื่องเลยครับ ล็อกเครื่อง
แล้ว
เห็นแล้วเหรอ เริ่ม เอ้าไม่เอาถ้วยไอติมไปลองอะครับ
โอ้
มันก็ต้องลองไงครับ เราจะทำไอติม นั่นแหละ มายัง มาแล้ว ไอติมของเรา
ไอติมอะไร
ไอติมอะไรเนี่ย ชาเขียว
ไม่ เหลือไว้
ได้แล้วเหรอ
จะทำสายใหม่
อะไรนะ
จะทำน้ำแข็งใส
น้ำแข็งสายไหม
ไม่น้ำแข็งใส
อ๋อ น้ำแข็งใส
โอ้ยไอติม
มา ได้ไอติมแล้ว ยังไงต่อ ทำอีกถ้วยก่อนเหรอ
ไม่
ทำอีกถ้วยก่อนไหม อ๋อ ทำลาย ใช่ไหมครับ นี่ เอาลายอะไร ลายอะไรขอดูหน่อย อ๋อ ทำลายโดนัทเพิ่มมา โอ้โห
อีกลาย
ได้แล้ว ฮะ
อีกลาย
อ๋อ ยังไม่เสร็จอีกหนึ่งลาย ลายอะไรครับ เดี๋ยวรอดูกัน
โอเคทำไอ้แก้วให้
นี่ เสร็จแล้วหนึ่งถ้วยไอติม ถ้วยต่อไปเริ่ม พร้อมทำไอติมถ้วยที่สองอ๋อ <laughs> พร้อมไหมเนี่ย พร้อมทำไอติมถ้วยที่สองหรือยังครับ พร้อมแล้วออกไหม
ว้าว
<laughs> ไอติมหก นี่ครับ จะอร่อยไหมเนี่ย อร่อยนะ เดี๋ยว เอามาถ้วยมาใหม่ หมุนใหม่หมุนใหม่ อู้ออกมาเยอะเลยรอบนี้ ของแม่เอาเยอะๆเลยนะเด็กครับ
ไม่ใช่ นี่ของแม่ แค่นั้นแหละ
ถ้วยที่สองเสร็จแล้วเหรอ
ของ
โอ้โห น้ำแข็งกระจายเต็มเลยนะ
ตัว
ตกแต่งถ้วยที่สอง
ยังนะต้องทำให้ มันแบบไอติม
ให้มันเป็นเหมือนไอติม โอเคครับ
อย่างนี้ แปะ ใช่ไหมก็เอานี่ใช่ไหม เอามาตรงนี้
นี่อันนี้ทำขายใช่ไหมเนี่ย ไอติมเนี้ยไว้ขายนะ
แม่
นี่ทำกินเหรอ ถ้วยที่สองทำนานมาก
เรื่องที่สองทำงานเพราะมันทำยาก ก็กด
โอ้โห นี่ของแม่ไหมเนี่ย ถ้วยใหญ่เลย
กด กดกดอันนี้ไอติมคือ
แล้วตกแต่งด้วยลายอะไรดีเนี่ย ดูดิ เรายังไม่ได้ทำลายที่อยู่บนเครื่องไอติมเลยเด็กฮาร์ฟดู
ใช่
เอาลายอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ยัง
นี่ฝั่งนี้ก็มีลาย นี่แล้วมีเครื่องนี้อีกนะ นี่เราเครื่องนี้ก็เครื่องทำไอติมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นเครื่องทำอะไรเด็กครับ อ๋อปิ้งย่าง ปิ้งย่างก็มีเหรอ
ใช่มันมีปิ้งไอศครีม
ปิ้งบาร์บีคิวทำไอศกรีมก็ได้
ไอศครีม ปิ้งไอศครีม
นี่แล้วก็มีเครื่องเอาไว้ ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดีทำผลไม้
นี่นะ นี่ มีเครื่องแบบนี้ แล้วก็ยังมีอะไรเนี่ย เครื่องปั๊ม นี่แล้วเด็กคะก็ยังมีเครื่องปั๊มอันนี้นะ เครื่องปั๊มลาย
เฮ้ย
เครื่องปั๊มลายไอติม
เฮ้ยเฮ้ยทำลาย
อะไรนะ
ลาย
ลายอะไร ขอดูหน่อยครับ โอ้โห ลายเลโก้ก็มา ไปตกแต่งไอติมเลโก้
วางนี้ให้มัน
โอ้ ไม่ได้กินแล้วมั้งเนี่ย ไอศกรีมคว่ำแล้ว
กิน
ไอศกรีมเลโก้
มีอันนี้
นี่ โอ้โห ถ้วยที่สองน่ากินนะ
แค่อีกลายหนึ่ง โอเคไหม
ว้าว โห ถ้วยใหญ่เลย โหเต่าแล้วนั่นน่ะ
เสร็จ ไม่
เหมือนไอศกรีมเต่าเลย
เหมือน อะไรก็ไม่รู้
เสร็จแล้วเอาช้อนครับ ช้อนไอติมอีกถ้วยอยู่ไหนครับ อันนี้ปักลงไปสิครับ
แบบนี้
ตกแต่งยังไงครับช้อน
แล้วจะเอาหัวใจ
ใส่ช้อนเข้าไป ถ้วยไหนน่ากิน เวอร์มาดูถ้วยที่หนึ่งก่อนนี่ ถ้วยที่หนึ่งเป็นไอศกรีมโดนัทใช่ไหมนี่ครับ
ไอศกรีม โดนัท
ถ้วยที่สองไอติมอะไรเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่ม
ไอติมเอสลับ
ไอติมอะไรนะ
ติม
ภูเขาไฟ
ไอติมหัวใจ
ไหนหัวใจ ดาวแล้วนะ
โอ้ไม่ใช่
ไอติมอะไร
หัวใจ
ไอติมหัวใจ อ๋อนี่รูปหัวใจอยู่นี่
นี้
อ๋อ ไอติมหัวใจ นี่ โอ้โห แม่ให้ถ้วยไหนชนะดีเนี่ย ถ้วยไหนชนะดีครับ
ไม่รู้
เอาเป็นว่าแม่ให้ถ้วยใหญ่แล้วกัน แม่ชอบถ้วยใหญ่
แต่ชอบถ้วยเล็ก
อ๋อฮับชอบถ้วยเล็ก โอเค ถ้วยใหญ่ให้เด็กฮาร์ปถ้วยเล็กเอาให้น้อง โอเคไหมครับ นี่เดี๋ยวทำรอน้องขึ้นมาตื่นขึ้นมา นี่เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้เราจะทำพิซซ่า
ใช่เลย
แม่คิดว่ามันเป็นกลมๆเหมือนพิซซ่าไงครับ พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
หน้าทะเล
พิซซ่าหน้าทะเล ตัดพิซซ่า นี่เราเอาใส่ถาดเลยนะครับ พิซซ่าหน้าทะเล
เสร็จ ทีนี้ต้อง
ทำอะไร อะไรเนี่ย ไม่ใช่พิซซ่าแล้ว
ดูดีๆไม่ใช่
ซูชิ
มันพิซซ่า
ซูชิโร
ซูชิต้องใส่ อันนี้ ใช่ไหมแล้วก็
อะไรเนี่ย
เรียงกัน
คืออะไรครับ
ซูชิ X
ซูชิหนอน
ไม่ซูชิ X
คืออะไรอ่ะ
ซูชิสายพันธุ์ใหม่
ซูชิแบบใหม่ แบบของเด็กฮาร์ปเอง
แค่ต้อง touch
หั่นใส่ถาด รอเสิร์ฟเลยนะ เดี๋ยวรอเด็กตื่น นี่
ปิด
เสร็จยังครับผม
เสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ
เอ๊ะ
นี่รอเด็กตื่นนะนี่นะ โอ้โห ร้านไอติมของเด็กฮะวันนี้ ขายไอติมได้2ถ้วย
แล้วก็ขาย
แล้วก็ขายซูชิได้อีก1ถาด โอ้โห เดี๋ยวรอเด็กตื่นมากินดีกว่า โอเคไหมครับ
โอเค
มาเก็บร้านเก็บร้านดู ร้านรกมาก สกปรกมาก
เก็บร้าน
เก็บร้านไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย พ่อค้าเป็นอะไร ไปดีกว่า